วันนี้ช่องแฟนหงแดงขอเสนอ 5 เกม 5 ชัยชนะท้ายเกมติดต่อกันของลิเวอร์พูลครับ
4 เกมแรกเกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีก เริ่มจากเกมที่ 1 ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 4-2 ขึ้นนำ 2-0 ก่อน แต่ถูกตีเสมอ 2-2 แล้วเคียซ่านาที 88 บวกซาร่านาที 90 บวก 4 พาทีมคว้าชัยท้ายเกม
เกมที่ 2 ไปเยือน บุกชนะนิวคาสเซิล 3-2 ยิงนำ 2-0 ก่อนถูกตีเสมอ 2-2 และริโอเอนกูโมฮา นาที 92 ตอกย้ำชัยชนะท้ายเกม
เกมที่ 3 ที่แอนฟิลด์เจออาร์เซนอลเสมอกัน 0-0 แล้วโซบอสไลซัดฟรีคิกเป็นประตูชัยนาที 83
เกมที่ 4 ออกไปเยือนเบอร์ลี่ ชนะ 1-0 ด้วยจุดโทษซาร่านาที 90 บวก 4 ในวินาทีสุดท้าย
เกมที่ 5 UCL ที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูล vs แอตมาดริดศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสุดเดือด เสมอ 2-2 ก่อนที่ฟานไดค์โขกเต็มแรงนาที 90 บวก 2 ส่งหงแดงคว้าชัยยิ่งใหญ่
ทั้งหมดนี้เล่นเอาแฟนหงแดงต้องพกยาดมทุกนัด หัวใจเต้นไม่หยุด นี่แหละลิเวอร์พูล 2025-26 ทีมที่ไม่ยอมแพ้จนวินาทีสุดท้ายครับ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ